สบายดีไอ้น้องที่น่าฮักเมิดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะ ตอนนี้โบจะพาเพื่อนๆไปอัน เบิ่งป่าเนาะเบิ่งป่าอยู่ตามคลองอยู่อันทางลุ่มบ้านโบนี่แหละ ไปเบิ่งเด้อว่ามันสิหลายส่ำใดเนาะเดี๋ยวโบสิพาไปเบิ่ง <laughs> โบละสะออนสะอ่อน เดี๋ยวโบสิพาไปเบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ คันว่ามันหลายคันว่ามันเห็นมันขึ้นคือมื้อนั้นน่ะนะเดี๋ยวโบสิพามาสิดเบ็ดเอามื้ออื่นมื้อฮือนี่นะเด้อเพื่อนๆไปะไปเบิ่งนำกันนี่เด้คลองอยู่น้ำลุ่มจังซี่หั้นนะคลองแถวบ้านโบนี่แหละบ้านโบก็อยู่เทิงหั่นบ้านโบก็เลยเด้ตึกนี่เด้บ้านโบก็ได้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเพื่อนๆ นกกระยุงนกกระยางอหย่างก็หลายหลายเด้อเพื่อนๆเอ้ย นกยงนกยางอหย่างเห็นบ่ พุ่นบินเจ้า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 อยู่พุ่นนกยางเพิ่นบ่ นกยางขาวจ้วๆอยู่พุ่นเลยเพื่อนๆ แล้วก็ อ่าเห็นบ่ ป่ามันสิบ้วนบุบบับบุบบับบุบบับอยู่หั่นเห็นบ่เพื่อนๆ แม่นแต่ป่าเมื่อแล้วหั่นน่ะป่ากระบอกอันนี้น่ะ เด้เพื่อนๆ ป่ามันนะป่ากระบอกนี่นะป่ายุบยับยุบยับยุบยับเพื่อนๆเอ้ยหลายหลายหลายเอาแท้ว่า นกกระยางก็มาท่ากินป่าเต็มเลยเพื่อนๆ เห็นปะ ขาวจุนพูน เด้ ปลากระบอกนะมันมาขึ้นมาหายใจ เห็นปะ ยุบยับยุบยับยุบยับบักหลายๆเห็นบ่เป็นสายเลย หลายแค่หลายพาสะอ่อน นกกระยางอันนี้ก็ได้ นกกระยางก็มาหากินปลา บ้านโบแล้วมันอยู่หันเดอยู่ตึกอันสูงๆหันเดทางขึ้นไปหันเด อยู่ทางลุ่มบ้านโบนี่เองอันนี้เนี่ย นกกระยางและนกอันนึงนกสีดำๆมันบ่ฮู้ว่ามันนกอิหยังอู้ปลาคอมันตายพี่น้อง เห็นบ่ ตัวบ้าใหญ่ๆมันตายอันนี้นะ จนฟูละ เดี๋ยวโบสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งอยู่พุ่นต่อบัดนี้ นะปลากระบอกนะมันขึ้นปลากระบอกขึ้นพี่น้องเอ้ย คนกับมาสิดเบ็ดกันหลายอยู่เด้อเห็นบ่อู้ เห็นบ่ปลากระบอกนะเป็นฝูงเลยเพื่อนๆ หลายแท้หลายบ่เห็นบ่ ยุบยับยุบยับยุบยับอยู่หั่นน่ะป๊าดหลายกระดอก เด้เพิ่นมาสิดเบ็ดนะ อืม ป๊าดปลากระบอกหลายเนาะ เมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วเนาะ ยุบยับยุบยับเต็มเลย บอนที่ว่าโบอัน บอนที่ว่าโบอัน มาเบิ่งปลาคอตอนนั้นน่ะแม่นอยู่พุ่นน่ะนะ อยู่สะพานตอนนั้นพุ่น มันสิเป็นสายเป็นสายอยู่พู้นนะ มองปลาคอหลายๆนะ โบกำลังว่าสิไปตลาด แต่ว่าอันโบก็สิมาเบิ่งอัน พาอันเพื่อนๆมาเบิ่งปลาก่อน ว่าสิได้หลายส่ำใดหั้นนะ มาเบิ่งเขาเจ้าสิเบ็ดเนาะ ว่าสิได้หลายส่ำใด ตอนนี้เขาเจ้าก็ได้กู้เบ็ดแล้วเนาะเพื่อนๆ เขากู้เบ็ดละ เดี๋ยวโบสิพาเพื่อนๆไปพู้นเด้อ ไปอัน เบิ่งหม่องที่ว่าอันปลาคอมันขึ้นหั้นนะ เดี๋ยวโบสิพาไปเบิ่ง สะพานตัวนั้นพู้นแหละ อืม หั่นดิ ป่ามันมาจอจอจอมองอันทางน้ำไหลเพื่อนๆ เห็นบ่ คันสังเกตเบิ่งดีๆอาจสิเห็นเด้อ เดี๋ยวปลาคอตัวนั้นก็มีอยู่หั่นน่ะ เด้ หลายแท้หลายว่าป่านี่นะ โบสิพาเพื่อนๆย่างเลาะไปพุ่นเด้อ อยู่ฮ่องกงตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนาวแล้วเด้เพื่อนๆเอ้ย อากาศเย็นแล้วเด้ อากาศเริ่มเย็นแล้ว แต่ก็ยังบ่ได้หนาวคักปานใดเทื่อ อู้ อันนี้ก็ปลาคอเด้ เห็นบ่เพื่อนๆ เห็นบ่ ปลาคอตัวบักใหญ่ๆ ปลาคอก็หลาย ปลาคอน่ะ ปลากระบอกจั่งซี้ก็หลาย เต็มเลย แล้วนกอันนี้นะ โบ โบก็บ่ฮู้ว่ามัน มันนกอิหยังนี่นะ นี่นะ มันสิมาอยู่คู่กันกับอันนกยางนี่แหละ มาซอกกินปลาน่ะ แต่โบบ่ฮู้ว่านกอิหยังเนาะอันนี้ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งสะพานตัวนั้นเด้อ อยู่ทางลุ่มสะพานใต้สะพานน่ะนะ ว่าป่ามันสิหลายคือเก่าคือมื้อนั้นบ่ อืม อันนั้นก็ปลา ปลาคอพี่น้อง มันตายแล้วอันนั้นน่ะ เด้ อันนั้นก็ตายฟูอังลางอยู่หั่น สงสัยสิถูกใบพัดเหือเขาเจ้าติบ่ หรือว่าจั่งใดบุ อันนั้นก็คือสิแม่นลูกปลานิลเพื่อนๆเอ้ย จ่อกันอยู่หั่นน่ะ เด้ อาจสิแม่นนั่นลูกปลานิล แล้วก็ปลาคอตายแน่ มันหลายพิลึกโพด มันหลายหลาย อาจสิถูกใบพัดเหือเขาเจ้าพัดเอา ปลากระบอกก็หลายหลายเด้อู้อันนี้มันลูกป่าเลยเนาะเพื่อนๆเนี่ยเต็มจ่อกันเต็มปานอันอิหยังเกาะปานอันหมู่เมาหลายแท้หลายว่าเห็นบ่ปานแมงเม่าพู้นนะเป็นสายเลยป่าก็ได้เห็นบ่เพื่อนๆเป็นสายเลยหลายแท้หลายว่าป๊าสะอ่อนเนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้คือสิแม่นปลานิลนี่นะคือสิแม่นลูกปลานิลเป็นสายเลยอู้ต้นหมากอันนั้นต้นหมากสะฝางเพื่อนๆเห็นบ่ต้นหมากสะฝางแก่คาต้นเลยอยากได้เด้จักหน่วยอยากได้มากินเม็ดมันหวานหวานเลยหมากสะฝางกำลังว่าสิย่างไปตลาดแต่ก็ว่าแต่ก็โอ๊ยมาอันถ่ายรูปถ่ายวิดีโออันไปให้อันพี่น้องเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านเนาะได้รับชมกันเบิ่งอันป่ารับชมธรรมชาติรับชมป่าอยู่อันคลองแถวๆบ้านโบเนาะว่ามันหลายส่ำใดหั้นนะเดี๋ยวโบสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งอยู่นี่อีกเด้อว่าป่ามันสิจ่อกันขึ้นมาอยู่นี่อีกบ่เพราะว่างวดแล้วนี่มันขึ้นหลายหลายป่าอู้อันนี้ก็ปลานิลพี่น้องเอ้ยอู้มันขึ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลายแท้หลายว่าเห็นไหมเบิ่งเบิ่งโบสิพามาเบิ่งปลานิลก่อนเห็นบ่ดำดำขนาดเลยดำจึกคึกเลยเห็นบ่อู้เด้ปลาค่ออันนี้น่ะเพื่อนๆจนดำเลยเห็นบ่ป๊าดคุณนะปลาค่อนะหลายแท้หลายว่าเห็นบ่หม่องที่ว่าอันโบพามาเบิ่งตอนนั้นแหละนะคุณนะอู้อยู่กองเหือก็เต็มคือเก่าพี่น้องเอ้ยคุณนะหลายแท้หลายว่าอู้สะอ่อนขนาดคุณนะคุณนะอยู่กองเหืออันนั้นนะแห้งบักหลายๆเพื่อนๆเอาไหมป๊าดอันน้อยๆแนวๆหันคือสิแม่นลูกปลานิลน่ะนะเห็นบ่คือสิแม่นลูกปลานิลก็เต็มอันปลาคอหั่นนะอยู่ก้องเหือนะเพื่อนๆเห็นบ่แม่นแต่ปลาคอหมดเลยหั่นน่ะแล้วว่ามาจ่ออยู่นี่หมดไหมอืมหลายแท้หลายว่าเห็นบ่ บักหลายๆนะ อืม นั่นเด้เพื่อนๆ อยู่ก้องเหือได้เห็นบ่ สะอ่อน เดี๋ยวเป็นจังใดมื้ออื่นมื้อฮื้อโบสิเอาเบ็ดมาซิดเอาอัน ให้อันเพื่อนๆเบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ เห็นบ่หลายแท้หลายว่ามึงแม่ โอ้ย สะอ่อนเด้ แต่ไปซิดซิดไปก็บ่มีไผกินนะเพื่อนๆ ซิดไปก็บ่มีไผกิน บ่ว่าสิซิดไปอันเฮ็ดปลาแดกซั่นบ่เนาะเห็นบ่ หลายแท้หลายว่า สะอ่อน หลายกระดอ นะ เบิกหลายๆเห็นบ่ อะยะอยู่ เห็นบ่เพื่อนๆ อืมจนดำ ดำขี้ลี่ บ่ หลายแท้หลายบ่แสงมันนั่นบ่ได้ปานใดเด้อ แสงนะมันเฮ็ดให้อัน ถ่ายบ่เห็นปานใด นี่อยู่มุมนี้แห้งหลาย เห็นบ่เพื่อนๆ จ่อกันอยู่หั่นน่ะปานฝูงผึ้ง หลายขนาด อู้หลายแท้หลายว่ะ นะคุณนะ หลายกระดอเพื่อนๆเป็นตาสะอ่อนบ่เพื่อนๆเฮ้ย โหละสะอ่อนขนาด สะอ่อนเด้เนาะ คุณนะอู้ แต่อากาศอันสดชื่นดีอากาศนะดีดี อากาศก็เย็นพอดี อันนี้คือซีแมนอันฝูงปลานิลน่ะฝูงลูกปลานิลเด้ออันนี้เด้อ น่ะหลายแท้หลายว่า อันนี้ก็แม่นสะพานนี่นะ สะพานขัวข้ามไปฝั่งนั้น มันสิมีสะพานแต่ละจุดแต่ละจุด สะพานหม่องโบอยู่งั้นโบทั้งลุ่มหันก็มีสะพานหนึ่งสะพานใหญ่เลยแหละสะพานนั้นก็เลย อยู่คุณก็มีอีกสะพานหนึ่ง สินะ เด ลูกปลานิลนะเป็นสายเลยเพื่อนๆลูกปลานิลนะป้าหลายแท้หลายว่า โอเคเพื่อนๆคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอฝากแต่เพียงส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบเด้อขอขอบใจที่ติดตามรับชมจนจบสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบายสบายดีเด้อเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อขอขอบใจหลายๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>